สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาลี่จะมาคุยกับเพื่อนๆถึง palette palette นี้นะคะ เป็นของ Marc Jacobs นะคะ ก็คืออยู่ในไลน์ Marc Jacobs Beauty นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น palette ที่ชื่อว่า Style Icon Number เจ็ด นะคะ เบอร์ สองศูนย์หก The Lolita นะคะ ซึ่งเป็น palette ที่มี เจ็ด สีนะ เดี๋ยวสาลี่เปิดให้ดูก่อนนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เปิดขึ้นมาด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมี palette อายแชโดว์สามสีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อ palette palette นี้นะคะ ตั้งแต่ที่ Marc Jacobs ออกลายเครื่องสำอางมาเนี่ยสาลี่ก็ศึกษาหาข้อมูลว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ ก็สนใจ Eyeshadow Palette เพราะว่าสะดุดตาตรงที่ packaging อ่ะดูความบางของมันดีนะคะ มันบางมากเลยแล้วก็เขาเรียกว่า sleek แบบว่าดูเก๋ๆดีเท่ๆนะคะ แล้วก็ออกแนวหรูหรานิดหน่อยนะคะ ตามสไตล์ Marc Jacobs ซึ่งเขาเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็น palette ที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของ packaging นะคะ ก็สาลี่ก็หาข้อมูลว่าคุณภาพของอายแชโดว์เนี่ยดีไหม โดยรวมๆนะ ข้อมูลที่ได้จาก YouTube รีวิวต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณภาพอายแชโดว์เนี่ยมันไม่ดีสมราคา สมราคาที่ว่านี้ palette palette นี้ก็คือราคาอยู่ที่ สองพัน ตกเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณ สองพัน สาลี่เนี่ยได้มาจากที่ Sephora ที่อเมริกานะคะ ซื้อแล้วก็ให้น้องแนนส่งมาให้ด้วยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนซื้อเนี่ยสาลี่ได้คูปอง ยี่สิบ เหรียญนะคะ ก็คือหลังจาก วี ไอ บี แล้วเนี่ยเขาจะส่งคูปองมาให้ลด ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญดอลลาร์นั่นเองตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกร้อย บาท ฉะนั้น สองพัน ลบ หกร้อย ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะสาลี่เลยตัดสินใจซื้อ ถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ซื้อ palette palette นี้ เพราะเท่าที่ดูจากรีวิวแล้วเขาก็บอกว่าคุณภาพเนี่ยมันไม่สมกับราคาที่เขาตั้งไว้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจ่ายราคาค่างวดไปเนี่ยอยู่ที่ packaging ซะส่วนใหญ่ ซึ่งถามว่าสาลี่โอเคไหม ก็เราอยากได้ packaging อ่ะ เราก็เลย ลงทุนยอมซื้อมานะคะ ทีนี้มาดูแต่ละสีละกัน เขาจะประกอบไปด้วย สาลี่อยากเปิดให้เพื่อนๆดูเห็นชัดๆนิดนึง พอเปิดมาแบบนี้ปุ๊บ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าฝุ่นมันค่อนข้างเยอะนะคะนะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมาจากสีไหนนะคะ ก็มาที่มาเริ่มกันที่ สาม สีแรกก่อนนะคะ สาม สีนี้จะเป็นเนื้ออายแชโดว์สี matte เลยนะคะ matte เลยจริงๆนะ แล้วก็คุณภาพของเนื้ออายแชโดว์เนี่ยก็ ถ้าถ้าถามถึงตัวสาลี่นะสาลี่ว่ามันค่อนข้างจะแห้งไปนิดนึงนิดเดียวนะคะ แล้วก็สีขาวสีนี้เนี่ยก็เป็นสีไฮไลท์ที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนสีน้ำตาลสีเนื้อตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเคยใช้ blush on แบบผงของ Illamasqua ค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อแบบเดียวกันเลย คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้แปรงเนี่ยแตะลงไปนะคะ เดี๋ยวสาลี่จะจะลองแตะให้ดู คือถ้าเพื่อนๆใช้แปรงแตะลงไปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นฝุ่นค่อนข้างชัด ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเนื้อ blush on แบบผงของ Illamasqua ค่ะ เนื้อ eyeshadow ตัวนี้เป็นแบบเดียวกันเลย คือมันจะเป็นฝุ่นค่อนข้างเยอะ คือเนื้อมันแบบว่าแตะลงไปแล้วคือมันเป็นฝุ่นขึ้นมาเลยอะค่ะนะคะ สีขาวเนี่ยจะเป็นเหมือนกันกับสีน้ำตาลอ่อนตัวนี้ สีดำนี่ดีขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ก็คือไม่เป็นฝุ่นเท่านะคะ เท่ากับสองสีนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ตัวตรงกลางนี้คือตัวที่มีปัญหามากที่สุด เป็นตัวที่กระจัดกระจายไปทั่ว palette เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้นะต้องระวังนะ เวลาสาลี่ใช้ palette เนี้ยสาลี่จะ แต่งตาก่อนแล้วค่อยลงพื้น base makeup ทีหลังนะคะ แม้กระนั้นก็ตามทีแม้ว่าจะระวังยังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าสาลี่หยิบสีนี้มาใช้ปุ๊บ ฝุ่นผงของมันเนี่ยจะแบบตกลงมาตามแก้ม ถึงแม้ว่าสาลี่จะระวังมากแค่ไหนมันก็ยังตกอยู่ดีนะคะ อย่างวันนี้สาลี่ลองใช้ด้วย แล้วก็ลองใช้แบบเปียกนะคะสาลี่ใช้แปรงที่เปียกนิดนึง แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีกลางสีนี้ มันก็ยังตก มันก็ยังมีฝุ่นตกลงมาตรงแก้มอยู่ดีนะคะ ถึงแม้จะกลบด้วยรองพื้น มันก็ยังตกมาเรื่อยๆนึกออกไหมคือแบบว่า คือมันไม่อยู่กับที่อะค่ะ เจ้าอายแชโดว์ตัวนี้มันเป็นปัญหาค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนั้นหมดเลยนะ ทีนี้มาดูสีถัดมานะคะ สีนี้เนี่ยเป็นสีเขาเรียกว่าถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆ มันจะออกเป็นชมพูเอียดัสประมาณนั้นนะคะนะ แต่ว่าเวลาที่ลงบนผิวของสาลี่แล้วเนี่ยมันไม่สวยเท่ากับเราดูใน palette อะค่ะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสีผิวสาลี่เนี่ยค่อนข้างคล้ำด้วย แล้วก็มาถึงอีกสองสีนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าสีมันค่อนข้างใกล้เคียงมากๆเลย ดูใน pan เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นความแตกต่างของเขานะ แต่ว่า จะบอกว่าเวลาทาลงบน เปลือกตาของสาลี่แล้วเนี่ยมันคล้ายกันมากเลย จริงๆนะถ้าสาลี่อยากจะเปลี่ยนนะ ก็คืออยากจะเปลี่ยนให้สีนี้เป็นสีน้ำตาล shimmer เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง เออลืมบอกไปว่าสามสีด้านหลังเนี่ยเป็นสีที่แบบว่าจะเป็น shimmer นะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะแบบ เป็นผงๆนิดนึงอะค่ะ โดยเฉพาะสองสีหลังเนี่ยค่ะ จะเป็นผงค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวกลางเนี่ยคือตัวที่มีปัญหามากที่สุดนะคะ ทีนี้สองสีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสาลี่อยากทำให้มันแตกต่างกันนิดหน่อยเนี่ยสาลี่ก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มตัวนี้ค่ะ ลงเป็น base ก่อน จากนั้นก็ตบด้วยสีสุดท้ายนี้มันก็จะเกิดความแตกต่างกันขึ้นระหว่างสองสีนี้นะคะ ก็คือโดยรวมๆแล้ว palette เนี่ยมันเป็น palette โทนธรรมชาตินะคะ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยจะต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะ มันไม่ใช่ palette โทนธรรมชาติที่แบบว่าหยิบแปรงมาจุ่มๆปัดๆแล้วก็สวยออกจากบ้านไม่ใช่นะ มันจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ประณีตนิดนึง เดี๋ยวสลี่จะเปรียบเทียบสีนิดนึงนะคะ ว่าใน palette เนี่ยมันมีอะไรคล้ายๆกันบ้างนะคะ ตัวที่สาลี่หาตัวเปรียบเทียบได้คือสีนี้นะคะ สีน้ำตาลเนื้ออันนี้เนี่ยจะเป็นสีที่คล้ายๆกับตัวที่อยู่ใน palette ของ Chanel Ombre ตัวนี้ก็คือสีนี้ค่ะ Chanel เนี่ยเนื้อสีเขาเนี่ยจะเป็น semi matte นะคะ ก็คือดูแล้วเนี่ยก็คือออกจะเป็น matte แหละ แต่ว่าเขาจะมีความ sheen นิดนึงนะคะ นิดนึงซึ่งมันจะทำให้เนื้ออายแชโดว์เนี่ยมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น คือมองโดยภาพรวมเนี่ยเป็น matte แหละ แต่ว่าพอสังเกตดีๆ มันจะมีความ sheen นิดนึงนะคะ ก็เจ้าตัวนี้คล้ายๆกันกับตัวของ Marc Jacobs เบอร์นี้นะ เดี๋ยวสลิสวอชให้ดูดีกว่า อันนี้คือ Chanel นะคะ อันนี้คือตัวที่อยู่ใน palette ของ Marc Jacobs คือเป็นสีเนื้อที่อยู่ในโทนเดียวกัน แล้วเวลาลงที่เปลือกตาเนี่ยก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเนื้ออายแชโดว์ของ Chanel เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะคะ แล้วก็ไม่เป็นผงนั่นเองของ Marc Jacobs เนี่ยจะเป็นฝุ่นเลยแหละนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลอันนี้เนี่ย นะคะ ก็เป็นน้ำตาลที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไป เดี๋ยวสลี่จะเปรียบเทียบให้ดูตัวที่สลี่มีใกล้เคียงก็คือตัวที่อยู่ใน palette ของ เอ็กซ์ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ คือมันจะไม่เหมือนกันมาก แต่ว่าเวลาลงแล้วเนี่ยใกล้เคียงกันพอสมควรนะคะ อันนี้คือเนื้อสีที่ได้จาก เอ็กซ์ นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสีที่มีความ sheen นิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสีที่ได้จาก Marc Jacobs นะคะ ซึ่งจะเป็นสีเนื้อด้านก็ใกล้เคียงกันนะคะ ดูอย่างนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ต่างกันมากเลยจริงๆนะคะ แล้วสลิจะบอกว่าสีของเจ้า เอ็กซ์ ตัวนี้ค่ะ เนื้อของเขาเนี่ยจะดีกว่าของ Marc Jacobs ด้วยนะคะ ก็ที่เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันแบบนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นเนื้ออายแชโดว์ที่แบบว่าเราสามารถหาตัวอื่นมาเปรียบเทียบเทียบเคียงใช้ได้อะค่ะ แล้วก็จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะซื้อ palette นี้เพื่อที่จะมองหาคุณภาพดี เนื้ออายแชโดว์คุณภาพดีอะไรแบบนี้ เนื้อสีที่ unique ไม่เหมือนใครเนี่ยสลี่ว่าคงจะไม่เหมาะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เพื่อนๆตรงนั้นน่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากซื้อเพราะว่า packaging มันสวยเหมือนสาลี่นะคะ ก็ลองดูนะคะ เพราะจริงๆตอนที่สาลี่ซื้อนะสาลี่รู้อยู่แล้วว่าคุณภาพเนื้ออายแชโดว์เนี่ยไม่ได้ดีมาก เราสามารถไปหา palette อื่นๆมาใช้แทนได้ แต่ด้วยความว่าเป็น makeup junkie นะคะ ก็คืออยากได้อยากสะสมอะไรพวกนี้ก็คือเห็นแล้วมันสวยดีก็เลยอยากมีไว้ในครอบครองนะคะ ก็ถามว่าถ้าให้เลือกได้เนี่ยซื้ออีกไหมก็ซื้อนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบสะสมเครื่องสำอางที่แบบว่ามีลักษณะโดดเด่น และเจ้าตัวนี้เนี่ย packaging มันไม่รู้ดีสาลี่ชอบความความเก๋ไก๋ของเจ้า packaging นะคะ และอย่างหนึ่งได้ส่วนลดมาด้วยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจซื้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะมองหาในเรื่องของเนื้อคุณภาพอายแชโดว์เนี่ยสาลี่คิดว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เพื่อนๆเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้สาลี่แนะนำนะ แล้วเพื่อนๆอยากได้ palette อันนี้จริงๆเนี่ยตัวที่ดีที่สุดที่หลายๆคนเขาพูดมาก็คือตัว palette สีม่วงนะคะ ที่เป็นสีม่วงทั้งอันเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ palette ที่ เป็นเนื้อ shimmer ทั้งหมดเลยอะค่ะ คือเขาจะออกมาหลาย ๆ รุ่นใช่ไหม มันจะมีตัวที่ผสม matte แล้วก็ shimmer ด้วย แต่จะมีอยู่ palette palette หนึ่งสาลี่จำไม่ได้ว่าชื่อ palette อะไรนะคะ ก็เขาจะเป็นเนื้อ shimmer ทั้งหมดเลย ทั้ง เจ็ด สีเลย palette นั้นเนี่ยเนื้อคุณภาพหลาย ๆ คนบอกว่าเนื้อคุณภาพอายแชโดว์เนี่ยเนื้อดีนะคะ อีกอันนึงที่สาลี่แนะนำก็คือเขาบอกกันว่ามันจะมีอายแชโดว์ที่เป็นตลับคล้าย ๆ แบบนี้แต่ว่าจะเป็น สาม สีนะคะ เขาบอกว่าตัว สาม สีเนี่ยเนื้อคุณภาพอายแชโดว์จะดีกว่าตัวเนื้อ เจ็ด สีนะคะ ยังไงก็ลองดูเดี๋ยวมันคงจะเข้าเมืองไทย เพราะสาลี่ได้ยินว่าว่าเหมือนกันว่าเขาจะเข้าเมืองไทยมีเคาน์เตอร์ในเมืองไทยนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆรอแล้วกัน ถ้าเกิดยังอดใจรอรอได้ก็คือรอแล้วกัน มันไม่ใช่ must have ที่เราจะต้องออกไปหามาเดี๋ยวนี้ ฉันต้องมีเดี๋ยวนี้นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ นอกจากว่าจะเป็นคนบ้าเครื่องสำอางเหมือนซารี่เนี่ยก็โอเคนะคะ วันนี้ซารี่ไปแล้ว ถ้าเกิดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้า palette palette นี้ The Lolita Palette ของ Marc Jacobs ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย